นะครับ นับเป็นเรื่องที่ พวกเราทุกคนต้องช่วยกัน ผมก็คุยกับพวกนี้ว่า ประเทศเราเนี่ยรายได้หลักก็คือการท่องเที่ยว เราต้องพยายามสร้างภาพลักษณ์ที่จริงของเรามีดีหลายอย่าง Thailand Land of Smile ค่าใช้จ่ายค่าครองชีพทุกอย่างมีหมด ก็มีบางคน เราก็อธิบายขยายความ ไปแล้วคุยกับผู้เสียหายซึ่งเป็นชาวต่างชาติเป็นชนชาติอเมริกัน ซึ่งถูกประทุษร้ายต่อทรัพย์ เหตุ131นะครับ เหตุนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่18ที่ผ่านสายลม เยื้องๆกับสน.พหลโยธิน มาซื่อโทษที เมื่อกี้กำลังไล่ตามรถจักรยานของคุณฮาร์ดอยู่ท่านเนี่ยฮะก็ ขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหม เดินก็เดินเข้าซอยเพื่อจะกลับที่พัก อยู่ในซอยสายลม ปรากฏว่าสองสามีภรรยาเนี่ย ตรงนั้นนะเป็นพาหนะ รายละเอียดอยู่ในใบแถลงเดี๋ยวผมจะแจกให้แล้วกันชื่อเสียงเรียงนามอะไร หลังจากนั้นก็ใช้ กระชาก เอากระเป๋า ซึ่งผู้เสียหายถืออยู่มีทรัพย์สินอยู่4รายการนะหนึ่งกับ กระเป๋าเงินบัตรเครดิตโทรศัพท์มือถือที่วางอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีเงินสดอีก600 บาท ขณะเกิดเหตุเนี่ย อาจจะยื้อแย่งก็เลยใช้ไอ้นี่คล้ายๆเหล็กที่จับอยู่แล้วได้รับบาดเจ็บที่บริเวณซี่โครง ใต้ราวนมซ้าย นะครับ หลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ย ท่านรองปัดนะฮะท่านรองสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ท่าน พี่เจริญแล้วก็ สืบสอง รวมทั้งทีมงานของโรงพักบางซื่อ ก็ไล่ล่าไล่ติดตามนะฮะจนกระทั่งคน นำเอา โทรศัพท์มือถือเนี่ยไปขาย ที่ร้านหนึ่งในแถว MKB MBK MBK ไม่อยากเอ่ยชื่อเป็นเพราะอยู่กับฝรั่ง ต้องพูดเป็นภาษาฝรั่ง นะครับ แล้วก็ติดตามไปจับกุมสองสามีภรรยาได้ที่ อยุธยาบางปะอินบ้านสร้าง ครับโดยจับได้โดยละม่อม ก็ นำมาแถลงในวันนี้เพื่อจะยืนยันว่าเป็นหนึ่งในเคสที่ปรากฏขึ้นไม่บ่อยครั้งนักในกรุงเทพมหานครนะพี่บัตรเนาะ แทบจะไม่มีเลย ซึ่งเราก็พยายามจะไม่ให้มันมีโดยเฉพาะเหตุเกิดกับนักท่องเที่ยวเนี่ยผมเน้นโดยตลอดตั้งแต่เป็นบกชนเนี่ยว่าเราต้องให้ความคุ้มครองนักท่องเที่ยว อย่างดีที่สุดให้ท่านมาเที่ยวเมืองไทยแล้วประทับใจและได้กลับไปบอก คนของท่านให้กลับมา เราจะอยากให้ท่านพูดอะไรสักนิดสักหน่อยเดี๋ยวจะมีล่ามแปล
I would like to thank the Thai police force for their professionalism and hard work. And despite the incident that occurred, I still feel safe living in Thailand, knowing that there is such a good police force at work. And I hope that this incident does not deter future tourists from visiting this country because it is extremely rare what happened.
นะครับขออนุญาตแปลนะครับ ก็คือคุณบรุ๊คก็อยากจะขอบคุณนะครับตำรวจนะครับทุกท่านนะที่ ช่วยนะครับตามในเรื่องนี้นะฮะตั้งแต่วันแรกที่เข้าไปในโรงพยาบาลก็มีตำรวจจากหลายหน่วยงานมาเยี่ยมนะครับ ชอบรักประเทศไทยแล้วก็ยังมั่นใจนะฮะในความปลอดภัยแล้วก็อยากจะให้ เพื่อนๆชาวต่างชาติเนี่ยก็ยังจะเชียร์ให้มาเมืองไทยอยู่นะครับ Anything else you'd like to add? นะครับแค่นี้ก่อนนะครับ
ไม่ครับพอดีเป็นเหตุสุดวิสัยครับผมมาหาลูก พอดีว่าอยากจะพักกับลูกแต่พอดีเข้าบ้านพ่อตาไม่ได้ก็เลยอยากจะหาแค่เงินเปิดห้องแล้วก็อยู่กับลูกครับ ลูกผมอายุ5 เดือนเองครับตอนโดนจับลูกก็อยู่ด้วยครับ
วันเกิดเหตุเราเลือกเหยื่อยังไงครับ
ไม่ครับคือแค่ขี่รถออกมามันฝนตกด้วยครับ คือ ตัวแฟนกับตัวลูกเข้าบ้านพ่อตาได้แต่ตัวผมเขาบอกว่าให้ผมหาทางเอาเอง แต่ตัวแฟนก็ไม่ได้คิดตัวแฟนไม่ได้รับรู้เลยว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ว่าลำดับและไตร่ตรองมาก็คือว่าผมขี่ออกมาเพื่อนรับสายแล้วอยู่เพื่อนก็โทรไปแล้วก็ไม่รับสาย ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงผมก็เลยบอกแฟนว่าขี่เลียบข้างทาง ครับขี่เลียบข้างทางแล้วผมก็เห็นว่าเป็นผู้หญิงคนเดียว แล้วก็ผมบอกว่าเลี้ยวเข้าไปตามเข้าไปแฟนบอกพี่จะทำอะไร พี่บอกผมบอกว่าผมก็แค่ต้องการเงินจะเปิดห้องผมก็กระโดดเข้าไปแล้วก็แค่ฉุดกระชาก เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมอุบัติเหตุรถล้มมาบ่าไม่ถนัดผมก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ได้ เลยเป็นแฟนขี่มอเตอร์ไซค์ ก่อน คือระหว่างที่แฟนกับพ่อตาเอาลูกเข้าไปไว้ในบ้านนะครับผมยืนอยู่หน้าปากซอยบ้านพ่อตาผมก็ยืนแล้วผมก็คือ ก้มดูครับมันเป็นเหล็กฝาท่อ เหล็กฝาท่อ คือเหล็กข้างทางครับ
ประกอบอาชีพอะไรครับปกติ
ปกติก็ผม อยู่บริษัทเหมือนกับว่า ขายของลงจาก10 ล้อครับ ขายของลงจาก10 ล้อส่งตามตัวอำเภอตัวตำบลอะไรพวกนี้ครับ แต่ก่อนหน้านี้ก็อุบัติเหตุครับอุบัติเหตุก็รถคว่ำก็เลยตกงาน
เล่าเรื่องหมายจับให้เขาฟังหน่อยที่พาย
ครับ
มีหมายจับติดตัว2 คดี
ครับก็เป็นเกี่ยวกับเรื่อง ลักทรัพย์ในเคหสถานก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับภายในครอบครัวนะครับมันเป็น เรื่องที่อยู่ระหว่างในบ้านผมอยู่บ้านหลังนั้นแล้วก็กับพี่สาว แล้วพี่สาวมาได้แฟนใหม่แล้วเขามาจดทะเบียนแล้วเขาก็คือจะขายทั้งบ้านขายทั้งทรัพย์สิน ครับ
เดี๋ยวจะมอบของเนี่ยฮะให้คืนให้กับ นะครับ รู้ธรรมเนียมประเพณีไทยดีเลยยกมือไหว้ นะครับผู้การ แล้วก็ทีมงานสืบสวนของบชน2แล้วก็สืบสวนของตั้งภายใต้การนำของผู้กำกับ ใหม่ๆเสกสิทธิ์สุภาอ้วน นะครับผู้กำกับบางซื่อ เป็นอย่างยิ่งแล้วก็หวังว่าพวกเราคงจะทำให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะคนต่างประเทศเกิดความอบอุ่นใจ นะฮะมาเที่ยวเมืองไทยเยอะๆนะครับเมืองไทยน่าอยู่อย่าลืมนะช่วยกัน น่าท่องเที่ยวน่าลงทุนแล้วก็ ดีที่สุดในโลกแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับ
แต่ขอภาพเหล็กแหลม
ไม่ใช่อันนี้นะ แต่ ครับ โอเคครับโอเคครับ
น้องมาด้านนี้